เอ้า คือเล่นเป็นตาง่ายแท้ คือเป็นตาเล่นง่ายแท้ เล่นสองสายหนึ่งพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง ซ้อมร้องซ้อมลำแล้ว นำหามันก่อนพี่น้อง นำหานายเอก ร้องเพลงบ่แล้วบ่จบ แล่นมาลี้ จังหวะมันเมื่อย จังหวะชวนให้ซอยก็บ่ซอย อยู่ไสออกมานี่ เห็นบ่ผู้หนึ่งเทิงเต้นเทิงร้องน่ะ
เอ้า จะมาจ่มเมื่อยหยัง แอวอยู่ซี่ มันก็สิเมื่อยตัวคนน่ะ
ก็ฮอดหม่องจังหวะว่า หม่องมันท่อนปลายมันร้องประสานได้ก็ประสานซอยกัน หม่องปลายมันนั่น ปลายท่อนนั่น
ประสานติ เราก็จะยืนเดาจังซี่ จะร้องจนเมื่อย
เออ เดี๋ยวกลับไปร้องกับวิทย์ก็ได้ แค่ซอยซื่อๆ มื้อนี้น่ะ คิดว่าแม่นรอดบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย บ่รอดดอกครับ
ขึ้นนำวิทยาคือเก่าก็ได้เด้ล่ะ
เฮ้ย เย็นๆ ลูกพี่ ใจเย็น ผมหยอกซื่อ
โอ้
โอ้ ซะนี่เครียดตินี่
มันบ่แม่นหน้าที่เฮาต้องรับผิดชอบ มันหน้าที่โต
ได้ดอกคือคัก
ลองมึงดูล่ะ
พี่เว้าน้องซักพี่ซักน้องเว้า
บ่แม่น อิหยังวะก่อนกระท่อมนะตอนนะครับเดี๋ยวแก่ฟังกันนะเดี๋ยวมากินกันก็ได้มาก็บอกว่าแล้ว มาแล้วครับคุณเจ้าอะไรมาเป็นการเปิดเพลงที่มีกอกจิ้มหลอกกันได้ก็ควรรับท่าตาไฟเปตอนนั้นการต้องถูกมาแฝงถูกมาแฝงโอเคทั้งมาลินเนี่ยมองไปตั้งมาลินนี่
ยำเขียวยัง ทั้งมาลิน
เออ
มันสิได้ที่
ลองไปน้ำกัน
ทั้งมาลินมันหรอกมันจังได๋
ไปตั้งมาลินกินคนละกระป๋องน่ะ
เอา
ชวนพี่แล้วก็น้องมาชวนมาสิ
กินผู้เดียวโลด
เออโอเคเดี๋ยวเราไปลองเออได้ในเด้อกระบิดก็ได้เดี๋ยวเราไปคุยกระบิดใหม่
อ๋อถ้ามันเครียดดีนี่
เครียดตัวมันเมื่อยแหมใจจะขาด
ฮะ อ๋อถ้ามันเครียดดีนี่
ปาดพี่น้อง
เครียดดีนี่ผมสิใส่เกือบสิยังอยู่นี่
บ่แล้วเนาะอีก ไปตักมาลิน
โอเคเอา
ลองดู
อะไรมาเลย
ลอง
เอาไปตักมาลิน
ไปตักมาลินลองดู
เอาบ่ได้ไปตัก
เอาประสานเสียงไปตักมาลิน
ไปตักมาลินกินตามไปกระป๋องอะไรวะ
เอาดีๆเอาดีๆ
ไปบ่ลองบ่ได้ท่อนนี้
มันหายใจบ่ทันเฮาสะกิดซอยไปตักมาลินกินคนละกระป๋อง ไปตักมาลินกินคนละกระป๋อง
ท่อนแรกอ่ะ
เออ เฮาร้องมันยาวๆน่ะมันเมื่อย
ก็ลองท่อนแรกบ่รู้เขาบ่ได้เขาดอก
ก็เข้าใจว่าร้องยาวๆแต่ช่วงปลายมันสิฮอดบางเอาซักๆๆแล้วนั่น มันฮอดอะเดิดเดินน่ะแหมเข้าใจบ่นี่ ไปหม่องนี้จริงๆหม่องนี้มันต้องประสานเท่ากับไปตักมาลินกินคนละกระป๋องมาจนผีแล้วก็น้องเมาส่วนเมาเซ่เละตุ้มเปะแล้วเละตุ้มเปะน่ะแหม
ถ้าเจ้าบ่เดาแต่ต้นน่ะเจ้าร้องได้อยู่เจ้าจะมาบอกเจ้าเดาจนเมื่อย
เอาเฮาเดาเฮาก็ร้องผู้ละท่อนกับบีดแหมเฮา entertain แหมสิมายืนร้องซื่อๆสิร้องเพลงน่ะผู้ใดเขาก็ร้องได้ดึก
เออก็เดาแห้งโพด แต่แอลเสียเว้ยนี่แหละเอาเฮ็ดเล่นแบบอยู่ตะวันแดงคุณนอนเขาโรงพยาบาล
อันนั้นมันเรื่องของโต
เดี๋ยวเจ้าก็เจ็บแอวซะเบิ่ง
มันบ่มีเจ็บเฮาเดาอยู่จังซี่มาคู่มื้อ
คนเด้งเฒ่าแล้ว
เอาโอ้โห แย่งเติบอยู่เด้อคันนำ ตายมึงตาย
เดี๋ยว
เอา
กันงานหลายๆนะ
ไปตักมาลินไปทองมาเด้อ ไปตักมาลินก่อนสิฮอด เละตุ้มเปะแล้วเละตุ้มเปะ แม่หยังน้อบาน แม่หยังน้อบาน
โคเวอร์ตัวรัก
ตัวนี่บ่
เออ
โคเวอร์ตัวรักวะนี่ เดี๋ยวยังเราลองถือบ่ อีหยังก็ร้องเพลงหยังก็มาบ่อยๆบางหั่น
จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสองเฮาเห็นบ่
แม่น
ดีใจน้ำ
ลูกคอไหม
<laughs> หัวสักลงได้ไหม
กับเขา ลองดูนักร้องอาสยามลองดู
เอาลองดูลองดูผู้อื่นเขาลองได้เบิดล่ะ
นักร้องอาสยาม เออ
ลองบ่ได้
เอาเร็วๆเอาได้ดีเป็นการเป็นงาน
เจ้าต้องให้ความร่วมมือกับองค์กรได้สิมา เรียนๆเรื่อยๆบ่ได้เลย เอาจบแบบเท่ๆแล้ว จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์
อะไรอยู่ รันเวย์รันเวย์เดี๋ยวลองเลย
เอาลองดู
อย่ามารันเวย์อะไร
นั่น
คอยฮักแม่จะบ่จะหมอบแม่
เอาลองมึงเองมึง อย่าลองให้ขึ้นนักมวยหลาย
จะหมอบแม่อะไรไปไปเดี๋ยว
เออ
บอก
เอาลอง
เอาคือบอกยากแท้
เออ
พออยาก
กูนักมวยเก่าเลย
พออยาก
เอามันตายโลดเอามันตายโลดเอามันตายโลดมียิงถืออีหลีอ่ะ
จบแบบเท่
แล้วแป๊บนึงไอ้น้ำเดี๋ยวเขา
<laughs> เอาลองให้ฟังดู
เดี๋ยวตัวเหรอ
ลองให้เราฟังเป็นบุญตาบุญหูดู
บอบอ
โอ้ยมาหาแนวกินอีกแล้ว สมพ่อว่าอาบน้ำธรรมดาว่าสิบ่ออกมาหิวข้าวติจังออกมา
ๆบ่แม่นบ่กินดอกเพราะว่า อีสามก็จะหน่วยเฮ็ดมื้อนี้
ไปหยัง
ใส่สูรสหลายหลาย
<laughs> เป็นเนี่ย
พ่อมาดื้อเอาดื้อเอามันแสบเสร็จแล้ว มันนัวเสร็จแล้ว
ใส่สูรสหลายหลาย
อ้าวมันหม้อใหญ่
อันหันเกือบเต็มอีสามเทใส่หมดแม่หน่วยห้องนำมาสั่นสามมันก็ใส่ใส่หมดนั่น
โอ้ยกินยังนมมาเลี้ยงไป ได้แล้ว
จบแบบเท่ๆอยากออกกันเด้ความหักสองเฮาดีใจนะ
ดีใจดีใจหรือยินดี
จักแล้ว เอาลอง
ถ้าแม่ใครกับเขาคนหนึ่งเขาแล้วก็จะใส่ผงชูรสนะครับ
ไปเฮ็ดให้
ดีเลย
เมียมึงกิน
ฮะ
เฮ็ดให้เมียมึงกิน
อีดีคนหนึ่งเขาหุ้งเขาก็ใส่ผงชูรสเลย
ลองจบแบบเท่ๆเลย
จบแบบเท่ๆ
เฮ้ยลองดีๆเอาดีๆเอา
ดีสุดแล้วนี่
บ่ให้ดีๆบ่เฉพาะมันจะได้อยู่อาสยามเนาะ
เออสไตล์มันสไตล์มัน บ่ได้อยู่เขาไล่ออก
นำมาเลยอ่ะ
นั่งได้เหรอ นั่งได้ได้ปี เอา
เอา
จบแบบเท่ๆ
อะไรตบมืออะไร
จบแบบเท่ๆ
จบแบบเท่ๆ
บอ หลอกบ่ดีคือ
อยากออกรันเวย์ความหัก
เอาบ่มวนคือเพิ่นยังไงเพิ่นบ่หลอก
สองเอา ยินดีน้ำ
อู้ลูกคอ
เพื่อกันซะนี่
เจ้าเขินที่ฮอดหม้องนี้เจ้าคือหยอกมัน
ฮะ
เพื่ออะไรเนาะ
กับเขา
โอ้ยนี่แล้วอันมาลองเสียงดีกว่าไผสิกล้าลองตามเอา
เอาลอง
โอ้ก็ยังก็บ่กล้าลองดีกว่า
มือเจ้า
บอลมาหรือบอก
เอาเสาลงลุ่มดีกว่า
มา
เขาว่าจะประชุมด้วยเหรอ
แม่น
คนละเพลง
บ่ทันมาบ่ทันมา
มาหรือบอก ดีใจน้ำน้องกับเขา
มือเจ้าเอาเสาลงหลุม
อันนี้หัวลอยนี่น้ำมันลูก
ถ้าพูดให้เขาอาสยามน้ำมูลเหรอเนาะเอาลงดูมึงว่ามึงหลอกมวนมึงเอามึงดู
บ่ได้วันแล้ว
มึงอย่าขี้ร้ายเลยเอก
บ่
อ้ายใส่มาขอซ้ำนี่
เอา ขอข้างตัวแบบสดๆเป็นบุญหัวแน่ก่อนสิโตสิตายจากโลกนี้ไป
เออเออเอา เออ เออ
เฮ้ย
เอาเร็วๆ
อะ
ว่าตายยังตายเท่าไหร่ยังพอกันดีกว่าไป
สิเอาท่อนฮุกจบแบบเท่ๆเอ้ยให้ความ
เออ เออ
อีหมาเลย มึงไงเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ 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 แข็ง นี่มึงบุกเลยไหม
โอ้ยกระดูกดูแต่ว่าดูรุ่นไหนเลยดูโบราณโบราณเลยเจ็บกว่า
เดี๋ยว
เจ็บเลย
รุ่นเขาเอิ้นว่า
ไล่ข้าม
พิพิธภัณฑ์เนี่ย บักหน้าแข็งมัน
จบแบบเท่ๆพี่น้องเวอร์ชันกานต์ชัยวิไลศิลป์
โอ้ย
จบแบบเท่
จบแบบเท่ๆเลยเนี่ย
ๆเอาอีกเอาจังหน่อยดูพอเปลี่ยนบุญหูดู
เป็นน้ำจิ้มแล้วพอเป็นน้ำจิ้ม
เอาจังหน่อย
ให้เกียรติเพลงพะแน
เอ้าผมสิไปลองในห้องอัดอยู่ผมบ่อยาก
บ่เอาเร็วๆจังหน่อยเสิร์ฟ
จบแบบสำนั่นล่ะ
โอ้ยเอาดี
ว่าน้อยๆเนาะ เอาละเตี้ยเลยแข่งไปแล้วว่ามันบ่ต้อง
ๆเร็วๆเร็วๆขอจังหน่อยนะเอก
มึงลองแล้วกันแล้ว
บ่แล้วหรอกยังก็บ่แล้ว
ขอจังหน่อย เร็วๆมึงบ่เกี่ยวมึงชื่อเอก
ไปแม่ ชื่อเอกเนาะ
ยังลูกหมวก
เร็วๆจบแบบเท่ๆจังหน่อยดูอย่ามาบังคับเลยนะบอกกันดีๆก็ให้มันได้ดีเนี่ยนะ
ฟาดเอาจากบาท
เอา
ย่างกับติ๊กว่ายิ่งทำบ่เก็บเลย
เอาให้ไอ้กานต์ชัย สอนให้เบิ่งเทื่อนึงสอนมาแหน่อ้ายบัดนึง
จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความฮักสองเฮาดีใจนำน้องกับเขา
มือเจ้ามือเจ้า
มือเจ้าสิเอาเสาลงหลุม
เอา
บ่ได้ยอมยอม
อย่าเป็นคนอันนี้ละเอียดเอาจังหน่อย
ขนาดถ้าเฒ่าไปถ้ายังร้องได้
เออ
เอาโอ้ยพดพระเจ้าพืชเรายังลองได้
ได้ละแค่หนึ่งร้องร้อง
มึงสิร้องหรือบ่ร้อง
แล้วเอ้าจบแบบเท่ๆน้ำลายเต็ม
น้ำลายเต็มแมสอันนี้กูว่าเหม็นเนี่ยนี่
ใหญ่ว่าตัวจะแม่เปียกเลยนะ หัวเราพูดเจ้าแม่เปียก
ใส่บ่ได้แล้วแมสตัวนี้ใส่เข้าไปอีกรอบนึงนี่เหม็น น้ำลายจึ้ม
ปวดหัวเลยครับ
เป็นหยัง
หัวละลายปวดหัว
หัวลายกับสิตายเลย
ตายเมื่อไรก็ตายคนเฒ่า
ทนบ่ไหวแล้วทนบ่ไหวแล้ว
มีผู้ใดส่งเสียงรบกวนพ่อเฒ่าเฮาวะ
ทนบ่ไหวแล้ว
พ่อเฒ่าข่อยเด้นั่น
ถ้ามีลูกชายโอ้ มีลูกสาวสาว
ลูกสาวตัวน้องอี
โอ้ พ่อเฒ่าโอ้ในหนังละครน่ะบ่
บ่นี่แหละมื้อวานมาหากันอยู่
น้องอีฟน่ะ
แม่น
เรื่องของเราน่ะสอดตีหัวมาได้พอเราว่า
เอ้า
พ่อเฒ่าข่อยเด้
ตีเราจังได๋
เล่าสิตีมัน
ชั่วสิตีหัวเราจักบาทน่ะ
เราถือสอด
มีคือหมอใหญ่แท้วะ
ใหญ่หัวบัดนี้บ่มีเมียแล้วเด้บัดนี้
เอาจักหน่อยจบแบบเท่
เอามา
ๆน่ะเนี่ยเห็นบ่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 เอาไหมเอาไหมดูพ่อพ่อ
อันไหน
จบแบบเท่ๆพ่อ
จบแบบเท่ๆ
นี่บางหันลองอยู่แหม
พอที่เฮา
ว่าเลย
พอเปิดเพลงนี้แล้วใส่ชุดดำ
แต่สุดน้ำกู
จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์
พูดนะ
เราบ่เป็นน้ำเด้อคันไหลรัวไหลลวงไป
บ่ได้ไหลสไตล์เรา
ใจน้ำน้อง
ก็จะตายแล้ว
กับเขา มือเจ้าสิเอาเสาลงลู
เขาได้สิหลังน้ำเจียวเลย
เอาลองเอาจักหน่อยอีก มึงเดี๋ยวมันเสียชื่อนะอีก
อยากอายเขา น่าเกลียด
เอาเร็วๆ
บัว
เอ้า คือลอกยากเถอะเดี๋ยวนี้ฮะ
เฮ้ยเมื่อยมัน
เชื่อจังไหน
มา ซุปขี้ดื้อเลย
เอา
ขี้ดื้อ
อยากมีเรื่องกับเฮาได้กลุ่มทั้งนอก
เฮ้ย มึงมีปัญหามึงออกมาเลย
ออกมาแม่เจ้า
พอทิศมาพอทิศมา
เอา
พอทิศมา
นั่นยัง
นั่นนั่นนั่นพอทิศเด้พอทิศเด้อ
ซีเด้ออยู่นี่เด้อ
ทีเด้อ
เจ้าอย่าทะลึ่งกับหมู่ข่อยเด้อปลาคอเด้อหมู่ข่อยซีเด้อนี่เด้อ
ปลาคอก็ใครหัน
ซีก็ไปอยู่นี่ จะนับผู้ใดก็อยู่ว่าซี
หืม
เออได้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 
ได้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 
ได้ได้
ได้ได้ได้
พี่น้องเอ้ย พออาทิตย์กินข้าวก็บ่อยากแล้วล่ะ
โอ้ย
แต่ว่าเฮ็ดอีสานใส่ผงชูรสก็เริ่มบ่อยาก
ให้ข้อยถามเนี่ยปกติอาบน้ำสิบ่ออกมาอีกมื้อนี้ออกมานี่หิวข้าวแม่นบ่นี่
บ่ออกมาอ่านเบิ่งสถานการณ์ซื่อ
มีว่าสิอาบน้ำแต่แรกก็บ่ทันได้อาบใช่ไหม
โอ้ยปกติ3มื้อมันก็บ่อาบดอก
หนาว
อืม
เดี๋ยวก็บอกหน่อย3 เดือน
เอาจบแบบเท่ๆจังหน่อยนะสิปิดคลิป
<laughs> กับปิดไปติละ
บ่ให้ได้ให้พี่น้องฟังนะ
เฮ้ยไปฟังน้ำมันนั่นเพิ่น
โอ้ยเร็วๆ
ลองแล้วก็แล้วดิ
ฮะ
ลองแล้วก็แล้ว
มีมีดมาบอกมันใจ
ลองแล้วก็แล้วมันสิยากเลยเด้อ ฮะ
บ่แล้วยังก็บ่แล้ว
ก็สิยากแท้มันยากยังไงเขาบ่ลองมันยากยังไงเด้
โอ้มันอย่าย่างมาไกลข่อยปานนั้น
ฮะ ฮะ
มึงสิร้องหรือบ่ร้องอีกเดี๋ยวนี้
เจ้าหูไหนออกกูถามมึงแน่
หูขวาหูขวา
บ่ต้องออกหรอกไอ้มันอื้อแล้วพอแล้ว
หวยเอกเร็วๆ
หยังเนี่ยนี่
สิปิดคลิปไหมร้องจบแบบเท่ๆจังหน่อย ย่างออกรันเวย์ความฮักสองเฮา
บ่แล้วเอง เอง บ่แล้ว
โอ้ก็อยากอายเพิ่นก็บ่ลองดอกมันมีแต่คนลองมันม่วน
เอาเร็วๆ
ฮะ
สไตล์ไปสไตล์เฮาร้องบ่ม่วนเฮายังร้อง
โอ้มีสอดเนาะ
เอาเร็วๆ
บ่ละ
เอาให้ฟังจักหน่อยแหน่เอามึงคือเว้ายากติเอกบักห่านี่แหม
เขาบ่ร้องให้ฟังก็สิไปร้องในทงกับผู้เดียว
โอ้ยมันกินเขา บ่มีสอดครับ
เร็ว
แล้วก็สิไปสอบผู้เดียวแล้วก็สิเข้าห้องอัดมาให้เบิ่งเลย
ๆบ่สิฟัง
บ่
จักท่อนหนึ่งนี่
สดๆมันสิไหลอยากอายเพิ่น
โอ้ย เอก
อยากไปซื้อ
เป็นหยังเดี๋ยวนี้
เร็วๆคุณ
ขอร้องขนาดนี้แล้วมั้ย
คนร้องก็ร้อง
โอเคเดี๋ยวมื้ออื่นร้องบ่ขึ้นร้องกันเองโลดวิ่งเว้า
เอาบ่ลองบ่ได้สิ
มันร้องบ่ได้มันค่อยขึ้นไปร้องซอย
โอ้บ่ได้ได้เกมสิออกสองสองสองบ่ได้ได้
เจ้าแล้ว
บ่
บ่หยังอยู่นี่
เกมต้องร้องเพลงแต่ว่าถ้าออกก็ค่าตัวต้องขึ้นอีกนะเขาไม่ได้
ใช่ เออ
น้องๆสุ่มสี่สุ่มห้านะเขาสุ่มแปด
เออ โอ้ย เอาเร็วๆ อันนี้บ่ได้เว้าต่อรองมื้ออื่นคือซั่นเฮาบ่ขึ้นนำโตแท้เฮาขึ้นนำวิทยาแท้
เอาสรุปแล้ว สามผมบอกเพลงน่ะดีกว่า
เปลี่ยนกันให้ต้นไปร้องอันนั้นต้นก็ไปร้องแต่อันเอิ้นได้ในเด้อซื่อๆนั่นแหม อืม ไปร้อง
ว่าเอ้ย
แต่ท่อนสอยมันซื่อๆนั่นแหม
มึงลงคารมเขาแล้วล่ะ
บ่ได้หลงคารมว่าเห็นใจเออเขาเว้าอิหยังก็สำหรับอ้ายน้องซอยกัน
อันนี้มันบ่ซอยเลยบัดนี้
ร้อง มันบ่แค่ขอซ้ำนี่มันบ่ได้ บ่ต้องมายิ้มเอา
เอาเด้อ อาจารย์แล้วสิเนาะ
เดี๋ยวก่อนสิเข้าห้องอัดใหม่ฟังดอก เดี๋ยวๆ
บ่ สิเอาตอนนี้สด
เออ บ่ อยากอายเพิ่น
เอาอีก จบกัน ความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้อง มึงกับกูขาดกันเลย
ใจเย็นพี่
บ่
วีรพงษ์ยกเลิกงานมื้อนี้
สิร้องหรือบ่ร้องนั่นนี่
เฮ้ย ฝนตกตอนนี้ต้นเนาะ
ฝนตก
ร้อง
เนี่ยได้ออก
เฮ้ย มันจะขาดพี่
ร้อง สิร้องบ่ สิร้องบ่ สิร้องบ่
ยังไม่สิจบคลิปเลย
ร้องแล้วจังจบ เร็ว
เอา 20 นาที
เร็วๆ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งกับชั่วโมงหนึ่ง ขาของร้องอยู่นี่ เร็ว
ๆ โดนๆ มีงานกัน
เอา
มาตกใส่ถึงแล้ว โอ้ย
ห่วย
ฟังเขาอยู่นี่ เขาข่าว
กูจะฟังมึงร้อง
จะฟังร้อง
ตัวชีวิตใช่กับ
เร็วเร็ว เร็ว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  ข่อยถ่ายคลิป
ยัง
เร็วเร็ว เฮ้ย
และจบแบบเท่ๆ เอา ผิดที่แล้ว
โอ้ย หามเอ้ย เร็วเร็ว มันยาวโพดนี่
และจบแบบเท่ๆ ย่างออกรันเวย์ ยังต่อไปเลย
จำเนี่ยแหละพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิไปร้องเพลงอันเก่าข่อย ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามครับ
ใจเย็น ใจเย็น
ขอมันจำนี้มันให้บ่ได้ครับพี่น้อง
ก็รอมาดิ
บ่ ศูนย์อีหลี
มันจะตายไปไหม
ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณ
และจบแบบรันเวย์ เอา
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณความฮักความแพงครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณความฮักความแพงจากทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้ว ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้กับเขม กมลชัย ลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะครับ ขอบคุณการติดตามทุกๆ หม่องครับ สวัสดีครับ บ่ต้องเว้าเลย
กดมองจริงครับ นี่กดสแปม